หนุ่ม-กรรชัยเฉลยแล้วใครคือตัวจริงของแอฟ ทักษอร หลังยอมรับออกสื่อไม่โสดแล้ว หนุ่ม-กรรชัยตอบชัด รู้หรือไม่รู้ใครคือคนคุยตัวจริงของแอฟ ทักษอร เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ ตัวเองไม่อยากไปถาม เรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขา อยากจะรับรู้พร้อมๆคนอื่น หัวใจกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง สำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นางเอกตัวแม่ของวงการบันเทิง ที่เจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ก็แฮปปี้ดี ตอนนี้ก็เรื่อยๆตามธรรมชาติ ทุกอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลา พร้อมบอกว่ามีตัวจริงคนคุยเบอร์หนึ่งแล้ว แต่ขอใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ก่อน ทำเอาแฟนๆกองเชียร์ฮือฮาหนักมาก ล่าสุด เก้า สิงหาคม หนุ่ม-กรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรร่วมรายการสาวแอฟ ก็ได้ให้สัมภาษณ์อีเวนต์แห่งหนึ่ง พร้อมบอกว่าตนเองไม่รู้ว่าหนุ่มคนคุยของสาวแอฟเป็นใคร ไม่ได้อยากไปก้าวก่ายในเรื่องความรักของใคร คือพี่ก็เชียร์หมด ก็อย่างที่บอกว่าอยากให้เขามีความชุ่มฉ่ำในหัวใจบ้าง เมื่อวานที่เจอแอฟก็ถามอยู่ เขาก็พี่หนุ่มไม่เห็นจะถามแอฟเลย ทำไมเพิ่งมาถามล่ะ พี่เองเป็นคนที่ไม่ก้าวก่ายของความรักของเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจเองอยู่แล้ว เพราะเขาก็โตแล้ว ตัวพี่เองถ้าเขามีอะไรก็บอกเอง แต่เราไม่อยากไปถาม เรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขา อยากจะรับรู้พร้อมๆคนอื่น ไม่อยากไปถามเขาอะไรแบบนี้